ครับลูก
เพื่อนจะบอกว่า
ฮะ
เพื่อนหนูอยากกินข้าวแตน
เพื่อนอยากกินข้าวแตน เฮ้ยจริงเหรอ
โอเค
เฮ้ยอย่าหลอกกันนะ
ไม่ได้หรอก
แล้วเพื่อนเพื่อนรู้มาได้ยังไงว่าพ่อขายข้าวแตน
น่าจะเป็นแล้วก็ยูทูบ
อ๋อดูใน YouTube โอ้ยแฟนคลับพ่อแน่นอนเลย
ไม่ได้กดติดตาม
ฮะ ไม่ได้กดติดตาม
อรอเล่นอรอเล่นอรอเล่น
ถ้าไม่กดติดตามไม่ให้กินละ
อ่ะกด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 
อ่ะเพื่อนหนูชื่ออะไร
ดีครับ
ที่ พอดี เขาสั่งลูกขายดีมันไม่เหลือแล้ว ถ้าอย่างนั้นเอาให้เพื่อนนะ
พ่อขอถามหน่อยขายหรือว่าเอาไปกินเองครับ
<laughs> มันหก อ่ะนะเอาห่อนี้ไปให้เพื่อน แล้วบอกเพื่อนด้วยห่อละห้าสิบมีตังค์ไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มี
มันก็ไม่มี
ถ้าอย่างนั้นบอกเพื่อนห่อนี้ผ่อนสามปี ห้าสิบบาทผ่อนสามปีนะ โอเคไหม
ขอละห้าสิบ
อืม ไปคอมเมนต์เลยว่ามันอร่อยไหมโอเคนะ หยิบไปก่อน และที่สำคัญอย่าลืมผ่อนสามปี
เฮ้ย